6 ราศีสิ่งที่รอจะเกิดขึ้น สุขใจสมหวังได้ตามสิ่งที่คิด มีหลายเรื่องที่รอสำเร็จ ผลบุญที่ทำไว้จะส่งผล 6 ราศีสุขใจสมหวังได้สิ่งที่คิด ได้ตามคาดหวัง ได้จริงในทุกๆเรื่อง ในช่วงครึ่งปีแรก เรียกได้ว่า รวย รุ่ง สมหวัง ผลบุญจากที่ทำมาในช่วงต้นปีได้ส่งผลตามที่ได้ขอไว้ จับอะไรก็เปลี่ยนแปลง กลายเป็นโชคลาภ ถ้าใครเป็นเจ้าหนี้ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะทวงหนี้หรือยังไง ลูกหนี้ก็จะไม่ยอมคืน แต่ในช่วงนี้เราอยู่เฉยๆ พวกลูกหนี้อยู่ดีๆ ก็มีสำนึกนำเงินมาคืนให้เรา ถ้าพูดง่ายๆ สิ่งที่เฝ้ารอมานาน ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ได้แก่ ราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีกัน ราศีกุม ราศีธนู ราศีมีน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ